อ่ะสวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับจะเป็นคลิปรีวิวเปรียบเทียบนะครับระหว่าง iPad Apple สอง กับ iPad mini นะครับว่ามันจะแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับผมขนาดหน้าจอก่อนเลย อย่างแรกขนาดหน้าจอต่างกัน ตัวนี้อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด นิ้ว ส่วนตัวด้านหลังจะอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า นิ้วนะครับแล้วก็วันนี้เรามีพร้อมส่งทั้ง สอง สีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำนะครับตัวนี้ก็จะมี สอง สีเหมือนกันนะครับจะมีสีขาวและสีดำเหมือนกันนะครับอันนี้จะเอาสีดำมาโชว์ให้ดูวันนี้นะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ ส่วนด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับขนาดหน้าจออยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ราคาล่าสุดนะครับ อัปเดตราคาให้ฟังด้วยนะครับ ตัวนี้ iPad mini นะครับ วันนี้ราคาลดเหลือเพียงแค่ สองพันแปดร้อย บาทแล้วนะครับ จัดส่งฟรีเช่นเดิมนะครับสำหรับคนพร้อมรับนะครับสำหรับคนพร้อมรับนะครับ ตัวมินิตัวนี้จัดส่งฟรีเช่นเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้ราคาวันนี้จะยังอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท จัดส่งฟรีเหมือนกันนะครับ ใครเอาปลายทางโอนมัดจำสองร้อย เก็บหน้าบ้าน สองพันห้าร้อย หรือ สองพันแปดร้อย บาท คือปลายทางทำความเข้าใจก่อนเห็นหลายคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับใน ไลน์ แอดว่าทำไมปลายทางถึงแพงกว่านะครับ จะมาอธิบายให้ฟังเลยนะครับ เพราะว่าปลายทางเนี่ยมันจะมีบวกเพิ่มของบริษัทขนส่งนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลยจะแพงกว่านะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลายคนถามเข้ามาว่า สอง สาม สอง รุ่นนี้นะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ โหลดแอปอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตัวนี้สามารถโหลดแอป Netflix Netflix ได้นะครับ ไลน์ ที วี Facebook ไลน์ Messenger อะไรต่างๆ สามารถโหลดได้หมดนะครับ หรือว่าจะซื้อไว้ให้ลูกไว้ให้หลานดู YouTube YouTube ไว้เรียนออนไลน์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ พวก Classroom อะไรเงี้ยสามารถสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ตัวมินิตูดชาร์จจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วน iPad Apple สอง ตูดชาร์จจะเป็นตูดชาร์จแบบแบนนะครับ ตัวมินิจะเป็นตัวชาร์จแบบนี้นะครับ สภาพสินค้าให้ดูสภาพนะ สภาพของเราสวยแบบนี้ทุกตัวนะครับ แล้วก็ไม่มีตำหนิทุกตัวด้วย รับประกันให้เหมือนเดิมครับ สามสิบ วันนะครับ อ่ะ เช่นเดิมครับ ใครที่อยากสั่งซื้อตัวไหนสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยใน ไลน์ แอดใต้ลิงก์คลิปวิดีโอนี้นะครับ กดลิงก์เข้ามาแล้วทักเข้ามาสั่งซื้อได้เลย พร้อมรับเลยจ่ายแค่ สองพันห้าร้อย จัดส่งฟรี ตัวนี้พร้อมรับเลยจ่ายแค่ สองพันแปดร้อย บาทจัดส่งฟรีนะครับ แล้วอีกหนึ่งคำถามนะครับที่ถามเข้ามาเยอะว่าตัวนี้ความจำเท่าไหร่นะครับ ความจำแจ้งตรงนี้เลยนะครับ อยู่ที่ สิบหกจิกนะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย ตัวนี้ สองพันแปดร้อย นะครับ พร้อมจะส่งให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาท ล่าสุดที่แจ้งไป ตัวนี้ก็ สองพันห้าร้อย บาท ล่าสุดที่แจ้งไปนะครับ รายละเอียดสินค้าจะมีประมาณนี้นะครับ สามารถนัดรับได้ในฉะเชิงเทรานะครับ ใครที่จะนัดรับติดต่อเข้ามาใน ไลน์ แอดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมานัดรับกันนะครับ รายละเอียดสินค้าที่แจ้งให้ก็จะมีประมาณนี้ แอปพลิเคชันที่โหลดได้จะมีพวกแอปหลักๆเลย Netflix Netflix แอปแอปพลิเคชันต่างๆ สามารถโหลดได้หมดนะครับ จะซื้อไว้เรียนออนไลน์ออนไลน์ได้หมดนะครับ ตัวนี้นะ อ่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่จะนัดรับก็สามารถมานัดรับได้ในตัวเมืองฉะเชิงเทราหรือว่าในตัวเมืองแปดริ้วนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ